คาถาเสริมโชคลาภ Na chālīti, na ma bha tha, buddha ma a u, namo buddhāya. เงินทองไหลมา ทรัพย์สินไหลเข้า ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภเหลือล้น มั่งคั่งร่ำรวยไม่สิ้นสุด Na chālīti ดึงดูดโชคดีทุกทิศ Na ma bha tha เปิดประตูแห่งทรัพย์ Buddha ma a u พลังแห่งพระพุทธเจ้าโอบอุ้ม Namo buddhāya น้อมนำพรอันศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่ชีวิต ฟังเถิด ฟังแล้วรวย ฟังแล้วโชคดี เงินทองหลั่งไหลเข้ามามิรู้จบ ทำสิ่งใดขอให้สำเร็จ สมปรารถนา ทุกคำ ทุกเสียง คือพลังแห่งบุญและโชคลาภ Na chālīti, na ma bha tha, buddha ma a u, namo buddhāya. Ehi lābhaṃ, ehi bhogaṃ, mama, ehi mama. ขอให้ลาภผลหลั่งไหลเข้ามา ดั่งสายน้ำแห่งความมั่งมี วันนี้ พรุ่งนี้ และตลอดไปเทอญ สาธุ